สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนสถานะขึ้นสีเขียวและสถานะได้รับสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทตามเกณฑ์เงื่อนไข พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหรือมีรูปกระดิ่งหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่ม ล่าสุดกลุ่มผู้ประกันตนที่เช็คสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ที่สถานะขึ้นสีเขียว ที่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของตนเองหรือของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ รอบประกันสังคมโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แล้วเมื่อวานนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับกลุ่มตกหล่นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ พื้นที่ สิบสาม จังหวัดได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทและกลุ่ม สิบหก จังหวัดได้รับเงิน ห้าพัน บาท ส่วนกลุ่มตกหล่นมาตรา สามสิบสาม ที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขอยู่ใน เก้า กิจการวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช็คยอดเงินในบัญชีสำหรับพื้นที่ สิบสาม จังหวัดรับเงินรวดเดียว ห้าพัน บาทส่วนพื้นที่ สิบหก จังหวัดรับเงิน สองพันห้าร้อย บาท ส่วนสถานะได้รับสิทธิ์กลุ่มทบทวนสิทธิ์ที่เข้าไปตรวจสอบสถานะกลุ่มทบทวนสิทธิ์ล่าสุด วันนี้สังเกตดูมุมขวาล่างมีการอัปเดตเปลี่ยนจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับหากท่านได้รับสิทธิ์ขึ้นสถานะได้รับสิทธิ์ตามภาพตัวอย่างให้ท่านทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของตนเองหรือของผู้ที่ได้รับสิทธิ์โดยตรงทันทีหรือผูกก่อนวันถึงรอบการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตามรอบที่ประกันสังคมกำหนด ห้า วันทำการหากถึงรอบวันโอนเงินให้ท่านเข้าไปตรวจสอบตรวจเช็ค ยอดเงินในบัญชีของท่านได้เลยสำหรับคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว ระบุไม่มีข้อมูลไม่พบข้อมูล ให้ท่านตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงยังไม่ถึงคิวการตรวจสอบสิทธิ์จากคณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังทันทีเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับมาติดตามรับชมรายละเอียดในคลิปเพิ่มเติมกันในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม